แม่ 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 แม่
จะเอ๊ะ
แมลงกัดต่อย ทาถูทาถูคัดจมูกเนื่องจากหวัด ทาถูทาถู
คิดดีบามสำหรับเด็กคิดดีบามจากถ้วยทองโอสถ
เจ๊เอาตังค์ให้ไปเด้
เจ๊ตกลงเปลี่ยนหลอดในห้องน้ำนะ
ให้เท่าไหร่อ่ะ
100วันนี้ยังเป็นอะไร
ปัดเป่าความมืดมนให้ผลบานตรุษจีนนี้ใช้หลอดไฟซิเวเนียชุดมั่งมีสีสุข
ได้ยัง
เดี๋ยว
ไปเถอะ เดี๋ยวก็ไปทำงานสายพอดีหรอก
ก็ไปสิ
ไปซื้อแว่นท็อปเจริญก่อนทั้งคู่เลยป่ะ ซื้อหนึ่งเขาแถมหนึ่งถึง 30 เมษายนนี้ เอาเข้าไป
สัตยังเรา
ซ่อมเองดิ
หนาว อุ่นหรือยัง
หวั่นไหวทุกครั้งที่ใกล้กัน เราจะไม่หนาวถ้าเรามีกัน
หนาวเนี่ยอย่าอุ่นกันเองแจ็คเก็ตอบอุ่น ฟรีเมื่อซื้อแว่นท็อปเจริญถึง 29 กุมภาพันธ์นี้